สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดก็มีเรื่องราวที่เขาได้เปิดใจถึงสิ่งหนึ่งที่เจ้าตัวคิดถึงมากที่สุดกับการอยู่กับสโมสรของเราแม้กระทั่งจนถึงตอนนี้ เนื่องจากเขามีโอกาสเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลของเราในชุดนี้ที่ผ่านการเสริมทัพใช้เงินไปมากกว่า 400 ล้านปอนด์นั้น 11 ผู้เล่นตัวจริงภายในยุคของทางคล็อปสมัยใหม่นั้นจะหน้าตาออกมาเป็นเช่นไร เราก็จะได้รับทราบไปพร้อมกันด้วย รวมไปถึงกรณีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จาก 2 อดีตดาวเตะระดับตำนานอย่างทางเจมี่คาราเกอร์และทางแกรี่เนวิลที่มีต่อสโมสรของเราทั้งในเชิงของตัวผู้เล่นและฟอร์มการเล่นในภาพรวมด้วยคริสบาร์คอมนักข่าวสายหงส์คนดังก็มีการออกมาโจมตีตัวของทางสล็อตเลยว่าพยายามที่จะทำทีมให้เหมือนกับทางลุยส์เอนริเก้ของทางปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ไปไปมามาดูเหมือนว่าอาจจะเป็นร่างทรงของทางอังเก้ปอสเตโคกลูอดีตนายใหญ่ของทางไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์เสียมากกว่า ด้านอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เราก็ได้เห็นทางเวนลูนี่มีการฟันธงออกมาแบบตรงประเด็นเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาเองอาจจะได้ย้ายทีมเร็วที่สุดในช่วงเดือนมกราคมนี้เลย นอกจากนี้มันก็ยังมีการเรียกประชุมด่วนเพื่อแก้ไขวิกฤตของทีมเราณปัจจุบันให้ได้โดยเร็วที่สุดอีกด้วย ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของตัวเยอร์เกนคล็อปหลังจากที่เขาอำลาสโมสรของเราไปย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2024 ก่อนที่เจ้าตัวจะก้าวขึ้นไปรับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกให้กับทางกลุ่มทุนเรดบูลทั้งนี้ตัวของทางคล็อปก็มีการให้สัมภาษณ์ในรายการ The Diary of a CEO ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเขาเองไม่ได้คิดถึงการคุมทีมข้างสนามมากนะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกของเขามันกลับกลายมาเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวของเขาเองกับบรรดาผู้เล่นภายในทีมที่มันเหมือนกับเป็นพ่อและลูกหรือเป็นครอบครัวเดียวกันยังไงอย่างนั้นดังนั้นความรู้สึกทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันจึงยังไม่ได้จางหายไปไหนเลยแม้ว่าตัวของเขาจะไม่ได้อยู่กับทางสโมสรของเราแล้ว ผมยังคงคิดถึงผู้คนที่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะคล็อปกล่าว อันที่จริงแล้วผมไม่ได้คิดถึงห้องแต่งตัวในฐานะที่มันเป็นห้องแต่งตัวแต่ผมกลับรู้สึกคิดถึงบรรยากาศตอนที่ผมอยู่ในห้องอาหารร่วมกับบรรดาลูกทีมของผมนะ ช่วงเวลาเหล่านั้นเรามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยในเรื่องที่สวยงามมากมายและผมก็มองว่านี่แหละคือความสวยงามของการเล่นฟุตบอลนอกเหนือจากการที่คุณอยู่ในสนามหรือข้างสนาม มันเป็นเรื่องที่สวยงามเสมอนะยามที่เรามีการพูดคุยด้วยอารมณ์หยอกล้อกันมันเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง แน่นอนว่าผมเองผ่านประสบการณ์การคว้าชัยชนะมาแล้วมากมาย และมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอยู่เสมอ แต่การที่คุณมีโอกาสได้นั่งอยู่ตรงนั้น อยู่กับลูกทีมของคุณ มีโอกาสได้ฟังพวกเขาพูด มีโอกาสได้ฟังเสียงหัวเราะของพวกเขา นั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ทำให้ผมยังคงคิดถึงมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เกนคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้เห็นตัวของทางคล็อปมีการออกมาพูดถึงก็คือ ประเด็นการใช้เงินการเสริมทัพของทีมเราในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ที่ซึ่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการจับจ่ายใช้สอยเงินไปมากกว่า 450 ล้านปอนด์ในการเสริมซุปเปอร์สตาร์ดังเข้ามาอาทิเช่นฮูโกเอเกติเกอเล็กซานเดอร์อิซักและครังฟอเรนเวียตเป็นต้น ซึ่งตัวของคล็อปเองก็มีการออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เขาเองก็ไม่เคยรับทราบมาก่อนว่าทีมจะมีเงินมากมายขนาดนั้น และยิ่งไม่รู้ด้วยว่าในฐานะผู้จัดการทีมของทางลิเวอร์พูลแล้ว เราสามารถที่จะทุ่มเงินแบบนี้ได้ด้วย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ก็มีการเขียนบทวิเคราะห์ขึ้นมาที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยว่า หากตอนนี้คล็อปได้มีโอกาสกลับมาคุมทีมของเรากับนักเตะชุดปัจจุบันจริงไลน์อัพ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรกัน ไล่เรียงมาตั้งแต่ระบบการเล่นน่าจะยึดหลักแบบ 4-3-3 ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเป็นทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ แบ็คขวาน่าจะให้โอกาสกับทางครอนอร์แบดลีย์ที่ตัวของคล็อปเองก็เป็นคนปลุกปั้นมาตั้งแต่ต้น ส่วนแบ็คซ้ายอาจจะเป็นตัวของทางมิลอสเคอร์เคสเพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคสมัยใหม่ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกับฟอร์มการเล่นของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ในปัจจุบันนั้น ก็มีโอกาสสูงมากที่เขาจะถูก drop เป็นเพียงแค่ตัวสำรอง เปิดทางให้กับตัวของทางโจโกเมส ลงมาจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดซึ่งคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่นี้ก็เคยพาทีมของคล็อปผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 มิดฟิลด์ตัวรับแน่นอนว่าคนที่เขาไว้วางใจที่สุดก็คือตัวของทางวาตรุเอนโด น่าจะกลับมาคืนเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมได้ ส่วนแผงมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนจะใช้งานตัวของทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ และโดมินิกโซบอสไล ในตำแหน่งศูนย์หน้า 3 คนนั้นเรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง เมื่อเอเกติเก้นั้นอาจจะได้รับบทบาทเป็นตัวริมเส้นทางฝั่งขวา ส่วนทางอเล็กซานเดอร์อิซักนั้นจะไปยืนทางกราบซ้ายแทน และศูนย์หน้าตัวกลางอาจจะเป็นตัวของทางฟอร์เรนเวียตที่ขึ้นมารับบทบาทเป็น false nine เหมือนหน้าที่ที่ทางโรเบโตเฟอร์เมโนเคยลงเล่นให้กับทีมของเราในอดีตที่ผ่านมา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของตัวเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะกหลังระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อสถานการณ์ในตอนนี้ลิเวอร์พูลหล่นลงมารั้งเพียงอันดับที่ 4 ของตารางแล้ว หลังจากเราพ่ายแพ้มา 3 นัดติดต่อกันในเกมพรีเมียร์ลีกทำให้เรามีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางอาร์เซนอลอยู่ที่ 4 แต้มด้วยกัน ทว่าจุดที่น่าเป็นกังวลใจมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมรับ เพราะแม้เกมรุกเราจะสามารถยิงได้ถึง 14 ประตู เรียกได้ว่ายังคงเกาะกลุ่มอยู่ในหัวตาราง แต่ส่วนของเกมรับเองเราก็เสียไปมากถึง 11 ประตูกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยนั้นเสียเกินกว่านัดละ 1 ลูก นี่จึงเป็นจุดที่ทางคาราเกอร์มีการออกมาขยี้ซ้ำเลยว่า หากทางลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในจุดนี้ได้ สุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้พวกเขาต้องชวดการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างโอกาสได้มากมายหลายครั้งในครึ่งเวลาแรก โดยเฉพาะโอกาสที่อาจจะทำให้พวกเขาหนีห่างออกไปได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะ คาราเกอร์กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษ ดังนั้นในส่วนของเกมรับแล้วเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะไปต่อกรกับใครได้เลย จนกว่าที่พวกเขาจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้ ผมไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถก้าวขึ้นมาและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ พวกเขาจำเป็นจะต้องจัดการเรื่องของหลังบ้านของตัวเองให้เรียบร้อยเสียก่อน ไหนๆก็พูดถึงการเล่นเกมรับของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่นอกเหนือจากตัวของทางคาราเกอร์แล้ว อีกหนึ่งคนที่มีการออกมาแสดงทัศนะไปในแนวทางเดียวกัน ก็คือตัวของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรานั่นเอง แต่จุดที่ทั้งสองคนนี้มองแตกต่างกันก็คือ ทางคาราเกอร์เชื่อว่าตัวของทางฟานไดค์นั้นมีภาระหน้าที่ที่เขาต้องไปแบกเพื่อนร่วมทีมอย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้ทำให้ฟอร์มการเล่นของเขา drop ลงไปด้วย แต่ในทิศทางตรงกันข้ามทางเนวิลกลับมองว่ามันคือตัวของทางโคนาเต้ต่างหากที่ทำผลงานได้ดี แต่คือตัวของทางฟานไดค์นี่แหละที่เล่นไม่เอาอ่าว ผลงานของเวอร์กิลฟานไดค์น่าเป็นห่วงกว่าที่ผ่านมานะ คาราเกอร์กล่าว ในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้ ผมมองว่าตัวของทางฟานไดค์เองกลับอยู่ดีๆ ก็มีภาระหน้าที่ในการต้องไปดูแลตัวของทางโคนาเต้ที่เล่นเหมือนกับเป็นเด็กน้อยอยู่เคียงข้างเขา นั่นกลายมาเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เขาจำเป็นต้องทำในการแข่งขันเกมนี้ และมันก็ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นในภาพรวมของตัวเขาเองด้วย ด้านเนวิลที่ก็มีการจัดรายการคู่กันอยู่ ก็มีการกล่าวเสริมถึงประเด็นนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจทีเดียว แต่เป็นมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อย ผมกลับมองว่าอิบราฮิมาโคนาเต้นั้นเล่นได้สุดยอดแล้วนะ เนวิลกล่าว หลายต่อหลายครั้งที่เขากลับมาเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังคนเดียวของทางลิเวอร์พูลที่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ หรือเราอาจจะพูดได้เลยว่าเขาเล่นได้ดีเลยล่ะ ดังนั้นส่วนคนที่เหลืออื่นๆ พวกเขาต่างก็ต้องดิ้นรนกันอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยปกติแล้วเกมรับทางฝั่งขวาของทางลิเวอร์พูลมักจะถูกโจมตี และกลายมาเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คู่แข่งสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้ แต่ในการแข่งขันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมกลับมองว่ามันกลายมาเป็นทิศทางตรงกันข้ามเลยนะ เพราะจุดที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจะเจาะเข้าไปได้นั้น มันกลับกลายมาเป็นทางฝั่งกราบซ้ายของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวของทางมิดลอสเคอร์เคส หรือแม้กระทั่งตัวของทางเวอร์กิลฟันได้เองก็ต้องดิ้นรนอย่างหนัก พวกเขาได้กลายมาเป็นจุดอ่อนในเกมรับอย่างแท้จริง ไหนๆเราก็ฟังบทสัมภาษณ์ของตัวแกรี่เนวิลที่มีต่อทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เราจะมาดูการขยี้ต่อกับตำแหน่งทางฝั่งซ้ายของทีมเรา เพราะนอกจากการจัดรายการให้กับทาง Sky Sports ร่วมกับตัวของทางเจมี่คาราเกอร์เพื่อนซี้ของเขาแล้ว ตัวของทางเนวิลเองก็ยังมีการกลับไปจัดรายการ The Gary Neville Podcast ของตัวเขาเอง และในตอนนี้เขาก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการตามขยี้ตัวของทางมิดลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธแต่ผลงานของเขาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสอบตก และกลายมาเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากบรรดากูรูและอดีตนักเตะหลายต่อหลายท่าน ผลงานของเขาในศึกวันแดงเดือดกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นนักเตะที่ทุกสื่อต่างก็ชี้เหมือนกันว่าเป็นคนที่ได้เรตติ้งต่ำที่สุดภายในทีมของเราด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาผ่านตัวเลขในเชิงสถิติต่างๆหลังเกมนั่นเอง นั่นจึงทำให้ตัวของทางเนวิลมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์และใช้คำศัพท์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยว่า ผลการเล่นของตัวเคอร์เคสในการเผชิญหน้ากับทางเรดเดวิลนั้น มันแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย กับบรรดานักเตะเยาวชน เล่นเหมือนกับคนที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 10 ขวบ หาใช่นักเตะระดับซีเนียร์แบบนี้ ฟอร์มการเล่นเฉพาะตัวของนักเตะจากทางลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าไม่สู้ดีเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเนวิลกล่าว หากคุณไปดูการตัดสินใจของพวกเขาในแต่ละช็อตในแต่ละโมเมนต์นั้นมันยิ่งแย่มากกว่าเดิมเข้าไปอีก คนหนึ่งที่เราเห็นเด่นชัดขึ้นมามากกว่าคนอื่นๆเลย ก็คือผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะ ตัวของทางมิลอสเคอร์เคสได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขายังไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสโมสรและทีมใหม่ได้ อันที่จริงผมก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วในการจัดพอดแคสต์ของผมตั้งแต่เมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ว่าตัวของทางเคอร์เคสนั้นเล่นเหมือนกับเป็นแบ็กซ้ายที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 10 ขวบยังไงอย่างนั้น และในตอนนี้หลังจากผ่านไปแล้วหลายสัปดาห์ ฟอร์มการเล่นของเขามันยังไม่มีพัฒนาการขึ้นมาอย่างที่ควรจะเป็นเลย คุณจะเห็นได้ว่าเขาวิ่งมั่วทั่วไปหมดเลยนะ เขาอยู่ไปทุกที่ และนั่นก็กลายมาเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ทางคู่แข่งเองก็มองเห็นถึงจุดนี้ และจึงทำให้ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเลือกจะเจาะมาที่ทางกราบซ้ายของทางฝั่งลิเวอร์พูล เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากฟังมุมมองของอดีตนักเตะเก่ากันไปแล้วทั้งฝั่งของทีมเราเองกับทางฝั่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคราวนี้เราจะขยับมาดูความเห็นของนักข่าวชื่อดังอย่างทางคริสบาร์คอมที่ซึ่งปัจจุบันเขาเองก็ทำงานให้กับทางเดลี่เทเลกราฟสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ บาสคอมก็เรียกได้ว่าเป็นสื่อสายหงส์คนดังที่เขาเองก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานของทางอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่มีเป้าหมายอยากจะสร้างทีมขึ้นไปให้เล่นแบบเนียนตาอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานั้นมันกลับกลายมาเป็นทิศทางตรงกันข้าม และไปเหมือนกับการทำทีมของทางอังเก้ปอสเตโคกลูอดีตนายใหญ่ของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ในตอนนี้ถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้ว และเข้าไปคุมทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งซ้ำสองไปอีก ลิเวอร์พูลในเวอร์ชั่นใหม่ของ Heavy Metal Football ตอนนี้มันดูเหมือนทาง Spinal Tap มากกว่า บาสคอม กล่าว ฟุตบอลของพวกเขาเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และบางครั้งก็ดูน่าขัน ความพ่ายแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 4 ยังคงเป็นธีมหลักของฤดูกาลนี้ภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต ถ้ามันยังคงเป็นแบบนี้ต่อไประดับความตื่นตระหนกในการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลนั้นจะถูกเร่งขึ้นไปในระดับสูงสุด สล็อตลงเล่นในฤดูกาลนี้ด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างทีมขึ้นมาที่คู่ควรกับการถูกนำไปเปรียบเทียบกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงหรือในอีกนัยยะหนึ่งก็คือทีมที่เป็นเจ้ายุโรปในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แต่ความเป็นจริงที่น่าหดหู่ก็คือลิเวอร์พูลในตอนนี้ของเขามันกลับดูเหมือนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ของทางอังเก้ปอสเตโคกูมากกว่าในฤดูกาลที่พวกเขากลับมาลงเล่นในฐานะแชมป์เก่า การเล่นอาจจะดูสนุกดูดีในเกมรุกนะ แต่มันมีข้อบกพร่องอย่างมากมายมหาศาลในส่วนของเกมรับ แล้วก็เล่นเสี่ยงมากเกินไป จนทำให้หลายคนมองว่านี่มันคือการเล่นพนันสายด่วนยังไงอย่างนั้น มากกว่าที่จะเป็นการลงเล่นแบบปกติทั่วไป เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางเวย์น รูนี่อีกหนึ่งอดีตดาวยิงระดับตำนานของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขามีการเจาะลึกลงไปถึงผลงานของหนึ่งในนักเตะที่เขาถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ให้กับทีมของเรา นั่นก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั่นเอง หลังจากในตัวเลขเชิงสถิติก็ชี้ชัดเลยว่าซาลาห์สามารถจะเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และใน 7 นัดหลังสุดของเกมพรีเมียร์ลีกเจ้าตัวก็ไม่สามารถที่จะทำประตูจากลูกโอเพ่นเพลย์ได้เลย ซึ่งผลสุดท้ายที่เขาสามารถจะยิงประตูจากลูกโอเพ่นเพลย์ได้ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เกมนัดเปิดสนามกับทางบอร์นมัธโน่น นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของทางรูนี่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วทางซาลาห์จะถูกขายออกจากสโมสรของเราไป ไม่ว่าอาจจะเป็นเร็วที่สุดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย หรืออย่างช้าก็คือในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยมีบรรดาสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อ ผมก็แค่คิดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงเล่นเยอะมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ ลูนี่กล่าว เขาเป็นคนสำคัญของทีม และเขาต้องแบกรับความกดดันทั้งหมดเอาไว้ด้วยตัวของเขาเอง ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว เขายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะระดับท็อป 5 หรือท็อป 7 ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันพรีเมียร์ลีก แต่ในตอนนี้มันกลับดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเริ่มไล่ทันตัวของเขาได้แล้ว ดังนั้นผมเองคงจะไม่รู้สึกประหลาดใจเลย ถ้าหากในเดือนมกราคมหรืออย่างช้าในช่วงซัมเมอร์หน้า เขาอาจจะถูกขายออกจากสโมสรไป แต่ผมรักเวลาที่ได้ดูเขาเล่นนะ เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆ แต่มันอาจจะถึงจุดที่จำเป็นจะต้องแยกทางกันแล้ว มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยากยอมรับมันหรือไม่ก็ตาม แต่สุดท้ายพอคุณมารู้ตัวอีกที คุณก็หมดแรงไปแล้ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ในภาพรวมของทีมกันบ้างดีกว่า เพราะในช่วงก่อนโปรแกรมพักเบรกทีมชาตินั้นลิเวอร์พูลของเราก็ปราชัยมา 3 นัดติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการ แต่นั่นเป็นการลงเล่นในฐานะทีมเยือนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการที่เราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางคริสตัลพาเลซบุกไปปราชัยให้กับทางกาลาตาสราย และบุกไปพลาดท่าเสียทีให้กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เพราะว่าหลายคนก็มองว่าช่วงพักเบรกทีมชาตินั้นมาคั่นกลางและน่าจะช่วยชีวิตของทางลิเวอร์พูลของเราเอาไว้ได้ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อทีมของเรายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ต่อเนื่องและปราชัยให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอีก แต่คราวนี้เรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสมากกว่าครั้งไหนๆทั้งนั้น เพราะมันเป็นการพ่ายแพ้คาบ้านของเราเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันมีรายงานข่าวล่าสุดจากอินดี้ไคล่านิวส์ที่มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าสโมสรมีการเรียกประชุมด่วนซึ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้ ด้วยความหวังว่าจะกอบกู้สถานการณ์ของทีมกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ มันมีการเรียกประชุมฉุกเฉินในวันพรุ่งนี้นะอินดี้ไคล่านิวส์โพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็หมายความว่าการประชุมทีมนั้นจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ แต่ในรายละเอียดดังกล่าวข้างต้นนั้นไม่ได้มีการบอกว่ามันจะเป็นการเรียกประชุมผู้บริหาร เรียกประชุมนักเตะ เรียกประชุมสตาฟโค้ชหรือทีมงานอื่นใด ทว่าในส่วนนี้เราก็ได้เห็นทาง The Touchline อีกหนึ่งสื่อที่มีการออกมาชี้เป้าเลยว่า การเรียกรวมพลดังกล่าวนั้น มันคือการเรียกรวมพลของทางนักเตะเพื่อมาทำความเข้าใจกันในบางสิ่งบางอย่าง ข่าวล่าสุดการเรียกประชุมฉุกเฉินของทีมได้ถูกเรียกตัวขึ้นมาสำหรับนักเตะของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้นะ The Touchline โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของพวกเขา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ